สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีบทสวดที่สำคัญสำคัญมาฝากคนวันเสาร์นะครับ ก็คือบทสวดบูชาเทวดาพระเสาร์นั่นเองนะครับ สำหรับพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันเสาร์นะครับ ที่ประทับอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดวันเสาร์โดยตรง หากพระเสาร์นั้นโคจรเข้าสู่ชะตาโดยส่งผลร้ายให้โทษ เมื่อท่านสวดบูชาก็จะกลับร้ายให้กลายเป็นดี แต่ถ้าหากโคจรเข้าสู่ชะตาโดยส่งผลดีแล้วแล้วก็เมื่อสวดบูชาก็จะยิ่งส่งเสริมให้โชคดีมั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ บทสวดนี้จึงสวดได้ทั้งผู้ที่เกิดในวันเสาร์และผู้ที่เกิดในวันอื่นๆนะครับ ว่ากันเลยนะครับ อันดับแรกให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ทุกท่านสวดตามกำลังเทพพระเสาร์สิบจบนะครับ อิติปิโสภควา พระเสาร์จะมัสสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวิวัชเย สัพพะลาภังภวันตุเม อิติปิโสภควา พระเสาร์จะมัสสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรพังวิวัชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพระเสาจะมัสสมิง จะพุทธคุณังจะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวิวัชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพระเสาจะมัสสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวิวัชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควา พระเสาจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขังสัพพะพยัง สัพพะโรคังวิวัชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควา พระเสาจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขังสัพพะพยัง สัพพะโรคังภวัชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพระเสาจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรพังวิวัญชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพระเสาจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวิวัญชเย สัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควา พระเสาจะมัสสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณัง จะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยัง สัพพะโรคังวิวัญชเยสัพพะราพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพระเสาจะมัสสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวิวัญชเยสัพพะราพังภวันตุเม หลังจากที่ทุกท่าน ได้สวดพระคาถาครบสิบจบแล้วให้กล่าว ตามนี้นะครับ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลที่ได้สร้างข้าม ชาติข้ามภพ จนถึงปัจจุบัน แด่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า คือเทวดาพระเสาร์ ขอให้มงคลบุญนี้ จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำ ให้เทวดาพระเสาร์ มีกำลังบารมีที่สูงขึ้น และจงแผ่กำลังเทวานุภาพ มาคุ้มครองพิทักษ์รักษา ประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุล ขออาราธนากุศลผลบุญผลทานที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามภพข้ามชาติ ประสบผลสำเร็จแก่ตัวข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ และขออาราธนาเทพเสาอธิบดีจงประทานพระพร อันเป็นมหามงคล ให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายให้ประสบความสุขความสำเร็จดังที่ได้มุ่งมา่ปรารถนา ลาภยศเกียรติยศ สรรเสริญความสุขทุกๆประการจงบังเกิดมาและให้ร่ำรวยให้โชคดีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะ บรรลุ ผลนิพพานในอนาคตการเป็นที่สุดนั้นด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ